ดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Night Rider ปี 2021 ในโลกอนาคต เมืองต่างๆถูกทิ้งร้าง เพราะสงครามและโลกที่เสื่อมโทรมลง จนทำให้ระบบเผด็จการทหารที่เรียกตัวเองว่ารีจัมได้เข้าครองยึดทุกสิ่งทุกอย่าง เด็กทุกคนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี พวกเขาจะถูกพรากจากครอบครัว ถูกส่งไปโรงเรียนทหาร และถูกฝึกอย่างโหดร้าย ล้างสมองให้จงรักภักดีต่อรัฐบาล ในพื้นป่าอันเงียบสงบ เวอิส เด็กหญิงคนหนึ่งที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ เธอได้เห็นนกเกาะอยู่บนต้นไม้ จึงหยิบหนังสติ๊กขึ้นมาเตรียมจะยิง แต่สุดท้ายกลับยื่นมือออกไป แล้วกระซิบบางคำเป็นภาษาชนพื้นเมือง นกตัวนั้นก็เลยบินหนี แม่ของเธอชื่อนิสกา ถามว่าทำไมถึงไม่ยิง เวอิสก็ตอบว่า หนูฟังมันอยู่ ทั้งคู่ก็เลยเดินต่อไป แต่เวอิสก็ชอบมองนู่นมองนี่ จนเผลอเหยียบกับดักหมี แม่ของเธอก็เลยพุ่งเข้ามาช่วย และจัดการแกะกับดักออกแล้วก็พันแผลให้กับเธอ เมื่อกลับมาถึงบ้าน บ้านที่ว่านั้น มันก็คือซากรถที่ถูกดัดแปลงเป็นที่อยู่ ตอนกลางคืนเลือดของเวนิส มันยังไหลไม่หยุดทำให้นิสกากังวลเป็นอย่างมาก แล้วเธอก็ได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่าง พอมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็ได้เห็นโดรนกำลังบินเข้ามา นิสกาสั่งให้ลูกของเธอเงียบ และเธอก็ถือปืนออกไปข้างนอก เธอซ่อนตัวอย่างระมัดระวัง พอได้เห็นช่อง เธอก็ยิงใส่โดรนจนตกกระแทกผืน ก่อนจะยิงซ้ำอีกรอบ เพื่อความแน่ใจว่ามันพังแล้ว หลังจากนั้น เธอก็เลยรีบเก็บข้าวของ เพราะเธอมั่นใจว่ามันจะต้องมีโดรนอีกลำบินมาอย่างแน่นอน เธอได้พาลูกของเธอหนีออกจากที่นั่น และจุดไฟเผาที่อยู่เพื่อไม่ให้เหลือร่องรอย ทั้งคู่เดินลึกเข้าไปในป่า เวอิสนั้นปวดขาเป็นอย่างมาก แต่แม่ก็ต้องบังคับให้เดินต่อเพื่อความปลอดภัย และพอเดินมาถึงแม่น้ำพวกเธอก็ได้ขึ้นเรือและก็พายหนี จนเมื่อเดินทางมาถึงเมืองที่พินาศจากสงคราม นิสกาก็ได้บอกกับลูกสาวว่า ห้ามให้ใครเห็นหน้า แล้วเอาผ้าไปผูกหน้าเอาไว้ พร้อมบอกให้คลุมฮูดตลอดเวลา ในขณะเดินหลบสายตาของฝูงชน พวกเธอก็ได้ยินเสียงประกาศจากลำโพงว่าผู้ใดซ่อนผู้เยาว์เอาไว้มีความผิด และในตอนนี้อายุคัดตัวก็ลดลงเหลือแค่4 ขวบ ก่อนที่จะเข้าไปในบ้านร้างหลังหนึ่ง ชายข้างบ้านก็เห็นพวกเธอ และรู้ทันทีว่าเวอิสเป็นเด็ก นิสกาก็เลยเตรียมมีดจะสู้ แต่ชายคนนั้นรีบยกมือบอกว่าไม่ทำอันตราย เขาเองก็ซ่อนลูกชายของเขาเอาไว้ ซึ่งลูกชายของเขานั้นมีชื่อว่าเทร นิสกาก็เลยบอกสั้นๆว่า เราดูแลตัวเองกันเถอะ และในคืนนั้นเวอิสก็แอบออกไป และก็ได้เห็นเทรกำลังยืนอยู่ เธอก็เลยเดินตามเข้าไปที่สวน และเขาก็ได้ให้เธอดูซากโดรนที่ตกอยู่ แต่เวอิสกลับบอกว่ามันยังหายใจอยู่เลย ไม่นานโดรนก็เปิดขึ้นมาจริงๆ แต่ก็โชคดีที่นิสกามาทันเวลา และกระหน่ำตีมันจนพังทันที แล้วก็พาลูกๆของเธอกลับบ้าน ไม่นานหลังจากนั้นจิงโก้ผู้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเขาก็บุกเข้าบ้านเพื่อตรวจสอบเด็กเทกับพอก็ยืนยันว่า ตอนนี้เขาอายุ 18 ปีแล้ว แต่เครื่องตรวจอายุกลับโชว์เพียง 15 ปี พวกมันก็เลยลากตัวเทรออกไป และฆ่าพ่อที่ขัดขืนอย่างเลือดเย็น ต่อมานิสกากับเวอิสก็เดินทางมายังตลาดสลัม และก็มีทหารเดินตระเวนเต็มไปหมด บนหน้าจอได้ฉายโฆษณาชวนเชื่อ เรื่องของรีจี้และนิสกาก็ได้เห็นปีแอร์ผู้เป็นเพื่อนเก่าของเธอนั่นเอง แต่ตอนนี้เขากลายเป็นคนทำโปรโมชั่นให้กับรัฐบาล และเธอก็เศร้าอย่างเห็นได้ชัดเจน ในระหว่างนั้น โดรนก็บินมาโปรยอาหาร ผู้คนก็แย่งกัน แต่นิสกาก็ซ่อนลูกเอาไว้ ก่อนที่จะเดินทางไปที่บ้านเพื่อนสนิทอย่างโบเบรา เธอกอดนิสกา และจำได้ว่าเวอิสเคยตัวเล็กกว่านี้ จากนั้นทั้งสองก็คุยกันในครัว นิสกาได้บอกว่า ตอนนี้ลูกของเธอแผลเริ่มติดเชื้อต้องการยา แต่โบเบราก็บอกว่าคลินิกทุกแห่งตอนนี้ มีจิงโก้อยู่เต็มไปหมด จากนั้นเธอก็ได้โชว์รูปปีแอร์ตอนที่จบการศึกษาทหารและบอกว่า เธอก็ควรเข้าไปในสถาบัน มันทำให้มีสัญชาติใหม่ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะ แต่นิสกาก็ส่ายหน้า เพราะรู้ดีว่าถ้าเข้าระบบเธอจะไม่ได้เจอกับลูกของเธออีกเลย ในเช้าวันต่อมา จิกโก้ก็บุกตรวจตลาด เวอิสก็อาการหนักขึ้น โรเบราก็เลยบอกว่าถ้าส่งลูกให้กับจิงโก้ เขาอาจจะช่วยรักษาเธอได้ นิสกาก็เลยกัดฟันเดินออกไปแจ้งพวกมันว่า มีเด็กอยู่ในบ้านหลังนั้น แล้วก็รีบวิ่งหนี ในมุมลับๆแห่งหนึ่ง นิสกาได้แต่นั่งร้องไห้ เพราะจิตใจของเธอพังหมดแล้ว วันเวลาผ่านไป 10 เดือน นิสกาอยู่ในอพาร์ตเมนต์โทรมๆเธอทำงานที่ตลาด ช่วยคนแถวนั้น แบ่งอาหารให้กับผู้คนที่ยากลำบาก และเธอมีเพื่อนใหม่ที่ชื่อว่าเรนดี้ วันหนึ่งเขาได้บอกกับเธอว่า ผมหาวิธีพาเราออกไปได้แล้วนะ เราควรมาเจอกันคืนนี้ หลังเลิกงานในวันนั้น นิสกาก็ไปที่รั้วโรงเรียนทหาร ที่ผู้คนได้เอาของเล่นและของฝากของเด็กๆที่ถูกจับไปติดไว้ เธอร้องไห้อย่างหนักก่อนจะวางตุ๊กตาที่ลูกของเธอชอบไว้ตรงกำแพง ในเวลาเดียวกันนั้น เวอิสในโรงเรียนทหารก็ถูกฝึกและล้างสมองทุกวัน เธอปฏิบัติตามคำสั่งทุกอย่าง ในวันคัดเลือกที่ใกล้มาถึง และเด็กที่ถูกเลือก พวกเขาเหล่านั้นจะถูกส่งไปที่เอเมอร์สันสเตทซึ่งเป็นสถาบันลึกลับที่ยิ่งกว่านรก เวอิสยังคงวาดแผนที่หลบหนีไว้ใต้เตียง มันละเอียดจนเหมือนกับแผนที่ของผู้ใหญ่วาด ในคืนนั้น นิสกาไปเจอกับเรนจี้ที่บาร์เขาแนะนำชายคนหนึ่งที่สามารถปลอมข้อมูลสัญชาติ ให้เธอนั้นเข้าไปอยู่ในเอเมอร์สันได้ และนั่นก็หมายความว่า เธออาจจะได้เจอกับลูกอีกครั้ง แม้มันจะเต็มไปด้วยคนชั้นสูงที่เธอเกลียดก็ตาม ในวันหนึ่ง ในระหว่างทางกลับบ้าน นิสกาได้เห็นม้าตัวหนึ่ง เธอเดินเข้าไปอย่างใจเย็นและปลอบมันได้ จนมันยอมให้เธอแตะตัว เธอพยายามพามันกลับไปที่ฝูง แต่เธอก็ได้ยินเสียงพูดจากลำโพง จึงเดินตามไปดู และเธอก็ได้เห็นชาลีกับโน้ตบุ๊กและผู้ใหญ่สองคนที่แอบพาเด็กหนีออกจากสถาบัน นิสกาก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นพวกค้ามนุษย์ เธอก็เลยพุ่งเข้าไปสู้ แต่ก็ถูกจับกดหัว จากนั้นเธอก็หมดสติไป หลายชั่วโมงต่อมา เธอถูกพาเข้าไปในห้องมืดๆ ชายกลุ่มนั้นได้บอกกับเธอว่า นี่คือพื้นที่ของชนพื้นเมืองที่ถูกเรียกว่าครี นิสกาก็เลยพูดเป็นภาษาพื้นเมืองเล็กน้อยเพื่อยืนยันว่าเธอเองก็เป็นครีเหมือนกันและพวกเขาเหล่านี้ก็คือกลุ่มที่บุกช่วยเด็กจากโรงเรียนทหารตอนกลางคืนหัวหน้ากลุ่มนั้นมีชื่อว่าไอดาและไอดาก็ได้บอกว่าบางทีนิสกาอาจจะเป็นคนที่พวกเธอตามหาเพราะตามตำนานมีการกล่าวว่าผู้พิทักษ์จากทางเหนือจะมาช่วยพวกเขาในค่ำคืนวันนั้นเองทุกคนก็เลยพากันเฉลิมฉลองในนั้นมีเสียงเพลงมีอาหารนิสกานั้นถูกเลี้ยงเป็นอย่างดีแต่เมื่อถึงเวลาเธอก็แอบลุกไปที่เต็นท์เด็กๆที่ถูกช่วยออกมาทันทีที่เธอได้เห็นหน้าเด็กทั้งหมดเธอก็ร้องไห้ไอดานั้นตามออกมาพบเธอบอกว่าเธอมีลูกที่ชื่อเวอิสที่ยังอยู่ในสถาบันไอดาถึงกับทึ่งที่นิสกาซ่อนลูกไว้ได้นานขนาดนั้นและก็ต้อนรับเธอเข้าสู่กลุ่มอย่างเต็มตัวในเช้าวันต่อมาพวกเขาได้บอกนิสกาว่าลูกของเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายเพราะสถาบันไม่ได้สอนเพื่ออนาคตแต่กำลังฝึกให้เป็นทหารรับใช้รัฐบาลหากเวอิสถูกส่งไปที่เอเมอร์สันเมื่อไหร่สมองของพวกเธอนั้นจะกู้กลับมาไม่ได้อีกแล้วทางเดียวคือต้องบุกเข้าไปช่วยแต่มันก็ต้องแลกกับสิ่งหนึ่งนิสกาจะต้องพาเด็กทุกคนเดินทางขึ้นเหนือไปอย่างที่หลบภัยชั่วคราวซึ่งจะต้องใช้เวลาเดินทาง3สัปดาห์ท่ามกลางสภาพบรรยากาศที่โหดร้ายเธอส่ายหน้าบอกว่าเป็นไปไม่ได้ในระหว่างนั้นในสถาบันเวอิสก็ได้เห็นนกตัวหนึ่งเกาะบนรั้วเธอกระซิบคุยเป็นภาษาครีอีกครั้งนกได้บินนำหน้าเธอราวกับกำลังส่งสัญญาณและในคืนนั้นเธอก็แอบแกะแกลลอนออกจากห้องแต่ทันทีที่วิ่งออกไปสัญญาณเตือนภัยก็ได้ดังขึ้นและทหารก็จับตัวเธอเอาไว้ก่อนจะจับไปขังในห้องเดียวในวันรุ่งขึ้นนิสกากลับมาถึงบ้านก็ได้เห็นศพเพื่อนบ้านที่เธอรักแล้วพอเธอยิ่งเดินดูไปเท่าไหร่เธอก็ได้พบกับจำนวนศพที่มากขึ้นเรนดี้วิ่งออกมาบอกว่าปล่อยไวรัสในเขตนี้เราจะต้องหนีออกไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่เมืองจะถูกปิดตลาดถูกประกาศอพยพบ้านของโรเบราถูกขนเธอนั้นได้บอกว่ามันจะต้องใส่อะไรไว้ในอาหารอย่างแน่นอนและพวกเขาก็ถูกกองกำลังจับขึ้นรถบัสตรวจโรคเรนดี้เตรียมระเบิดควันเพื่อหลบหนีแต่สถานการณ์ในตอนนั้นกลับแย่ลงเพราะหนึ่งในจิงโก้ที่คุมรถก็คือปีแอร์ซึ่งเป็นลูกน้องของโรเบรานั่นเองโรเบราพยายามเข้าหาแต่ปีแอร์กลับตะโกนด่าเธอด้วยถ้อยคำล้างสมองและยิงแม่ของตัวเองตรงนั้นทันทีทันใดนั้นกระสุนก็พุ่งมาจากที่ไกลๆและจัดการกับกลุ่มทหารไปทีละคนซึ่งมันก็เป็นฝีมือของไอดาเลโอและชาวบ้านครีที่มาช่วยนิสกานิสกาได้สติขึ้นและบอกว่าทุกอย่างที่พวกเขาทำก็คือเรื่องจริงเธอก็เลยตกลงจะพาเด็กทั้งหมดขึ้นเหนือในระหว่างทางเลโอบอกว่าเขามีรหัสผ่านด่านตรวจเพราะพ่อของเขาเป็นนักทูตพลังงานและไวรัสที่ระบาดก็เป็นฝีมือของเอเมอร์สันพวกมันต้องการก่อสงครามและใช้เด็กทหารเป็นกองกำลังหลักณสถาบันเวอิสถูกบังคับให้ดูวิดีโอที่นิสกา บอกจิงโก้ว่ามีเด็กอยู่ในบ้านเวอิสก็เลยใจแตกสลายคิดว่าแม่ของเธอนั้นเป็นคนทรยศหลังจากนั้นเธอก็เข้าฝึกการประกอบปืนและก็ทำสถิติได้อย่างรวดเร็วเพื่อนคนหนึ่งกล่าวหาว่าเธอนั้นโกงและเรียกว่าเธอนั้นเป็นคนป่าเถื่อนเวอิสก็เลยเดือดจัดแล้วก็กระโดดต่อยไม่ยั้งครูฝึกยืนดูอย่างพอใจก่อนจะประกาศว่าพรุ่งนี้เธอจะถูกส่งตัวไปที่เอเมอร์สันในค่ำคืนวันเดียวกันนั่นเองนิสกาก็บุกชุมชนลับวิงวอนให้เริ่มการช่วยลูกแต่ไอดาบอกว่าทหารสร้างถนนใหม่เตรียมบุกค่ายครีถ้าไม่รีบอพยพในคืนนี้พวกเขาเหล่านั้นจะตายกันหมดนิสกาก็เลยบอกว่าถ้ามาช่วยเวอิสฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นในที่สุดทุกคนก็เลยลงความเห็นกันว่าจะบุกเข้าไปช่วยเด็กๆก่อนในค่ำคืนนั้นพวกเขาก็แอบลอดท่อเข้าไปเลโอแฮกระบบจากห้องควบคุมเปิดประตูทุกห้องจนในที่สุดนิสกาก็ได้พบกับลูกและทั้งคู่ก็ร้องไห้กอดกันเวอิสพรั่งพรูความเจ็บปวดออกมาว่าแม่ทิ้งหนูเธอก็เลยขอโทษลูกของเธอแต่จู่ๆสัญญาณเตือนภัยก็ถูกเปิดขึ้นจากนั้นทหารก็ได้กรูกันเข้ามาและต้องฆ่าหลายคนเพื่อปกป้องทุกคนทางด้านนอกชาลีเห็นทหารกำลังเคลื่อนที่ไปค่ายครีและมีบางอย่างกำลังมาจากท้องฟ้าเลอก็เลยโบกมือลานิสกาจากนั้นก็อธิษฐานแบบดั้งเดิมแล้วก็วิ่งออกไปล่อโดรนแต่ก่อนที่โดรนจะโจมตีนิสกาก็ยิงมันตกผืนส่วนทางด้านของเวอิสนั้นเธอก็ได้พาเด็กทุกคนออกจากที่ลับซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอจำจากภาพวาดที่เธอวาดขึ้นส่วนทางด้านของค่ายครีก็กำลังอพยพผู้คนแต่นักรบพร้อมสู้และจู่ๆทหารก็ล้อมที่ตั้งเอาไว้และเริ่มโยนแก๊สเข้าไปชาวครีก็เลยจัดการขว้างกลับและรถบรรทุกของนิสกาก็เดินทางมาถึงทหารก็เลยแกล้งเปิดทางให้เข้าไปในวงล้อมณจังหวะนั้นเวอิสจับหัวตัวเองเพราะได้ยินเสียงประหลาดที่ไม่มีใครได้ยินแล้วท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงเพราะมีฝูงโดรนจำนวนมหาศาลบินเข้ามานิสกาก็เลยวิ่งไปอุ้มลูกของเธอแต่เวอิสก็เดินออกมาหน้าทุกคนจากนั้นก็ยกมือขึ้นและพูดเป็นภาษาชนพื้นเมืองซึ่งเป็นประโยคเดียวที่เธอเคยพูดกับนกและโดรนทั้งหมดก็หยุดนิ่งเหมือนกับถูกควบคุมชาลีได้แต่อ้าปากค้างและบอกว่าเธอก็คือผู้พิทักษ์ตัวจริงจากนั้นโดรนทุกตัวก็หันปืนใส่ทหารจนพวกมันถอยหนีแตกกระเจิงทุกคนนั้นดีใจเป็นอย่างมากแต่ก็มีทหารนายหนึ่งแอบซุ่มอยู่ในพุ่งหญ้าเขานั้นยิงใส่เวอิสแต่นิสกาก็กระโดดเข้ามาบังลูกของเธอทำให้ตัวเองนั้นถูกกระสุนแบบเต็มๆชาวครีจัดการทหารคนนั้นทันทีทุกคนพุ่งเข้ามาหานิสกาที่กำลังจะหมดลมหายใจลงส่วนเวอิสก็ได้แต่กอดแม่ของเธอในวินาทีสุดท้ายและฝูงโดรนนั้นบินวนรอบเป็นวงกลมคล้ายๆกับวงจรชีวิตราวกับกำลังทำพิธีส่งเธอเป็นครั้งสุดท้ายและหนังก็ตัดจบลงหลายคนที่ดูจบแล้วเนี่ยก็อาจจะสงสัยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันกำลังสื่ออะไรให้เรารู้กันแน่หนังเรื่องนี้ครับไม่ใช่แค่การหนีทหารหรือหนีเอาชีวิตรอดแบบอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันเป็นคำเตือนเกี่ยวกับมนุษย์สังคมและความเป็นแม่ในยุคที่รัฐบาลนั้นกลายเป็นเครื่องจักรที่กินเด็กเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองนั่นเองฮะในใจความหลักในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็มีอยู่4ประเด็นใหญ่ๆครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังกันแบบชัดๆเรามาดูในประเด็นที่1กันครับรัฐเผด็จการที่ใช้เด็กนั้นเป็นทรัพยากรรีจำในเรื่องนี้ครับได้เอาเด็กนั้นไปล้างสมองสร้างกองทัพทหารเด็กแล้วก็บอกว่า เพื่ออนาคตของชาติ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับอาจจะจงใจสื่อให้เราเห็นนะว่า เมื่อรัฐมองว่าประชาชนเป็นแค่เครื่องมือ กฎหมายทุกอย่างก็จะกลายเป็นความรุนแรงที่ถูกทำให้ดูมีเหตุผลนั่นเองครับ มันไม่ได้มีสิทธิ์ไม่ได้มีเสียง เด็กเหลือแค่หน้าที่ เด็กที่ควรจะได้วิ่งเล่น กลับต้องมาถือปืน ครอบครัวก็ถูกทำลายเพื่อความมั่นคงของผู้มีอำนาจ นี่มันสะท้อนถึงหลาย ๆ ประเทศในโลกแห่งความเป็นจริงเลยนะฮะ ทั้งเกาหลีเหนือ แอฟริกา หรือแม้กระทั่งบางประเทศที่เราอยู่นั่นเองฮะ เรามาดูในส่วนข้อที่ 2 กันนะครับ ความเป็นแม่ก็คือสัญชาตญาณที่ต่อต้านรัฐบาลนั่นเอง นิสกาครับแม่ในเรื่องเนี่ยก็คือหัวใจสำคัญที่สุด เธออาจจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของแรงแห่งธรรมชาติที่รัฐควบคุมไม่ได้นั่นเองครับ แม้รัฐจะพยายามพรากเด็กจากแม่ แต่หนังเนี่ยก็ได้สื่อให้เราเห็นนะว่า ความผูกพันทางสายเลือดนั้นมันทรงพลังที่สุดแล้วฮะ ไม่ว่าจะทหารหรือโดรนเนี่ยก็ไม่สามารถล้างสมองได้ฮะ ส่วนแม่ในเรื่องนี้ครับก็ไม่ได้เป็นแค่ฮีโร่ในแบบหนังแอคชั่นนะ แต่ว่าเป็นฮีโร่ที่ใช้ความรักและความเชื่อในการปกป้องลูกของเธอนั่นเอง และสุดท้ายครับเธอก็ยอมตายแทนลูกของเธอแบบไม่ลังเล ซึ่งหนังเนี่ยก็ได้สื่อให้เห็นว่าโลกที่ไร้ความเป็นมนุษย์เนี่ยแม่ก็คือสิ่งสุดท้ายที่ยังรักษาความเป็นคนของเราอยู่นั่นเองฮะ อย่างที่ 3 ครับ เรามาดูการวิจารณ์การล้างสมองและการใช้สื่อเป็นอาวุธ ทั้งโดรน การประกาศล้างสมอง การบังคับสาบานตน หรือการให้เด็กดูวิดีโอว่าแม่ทรยศ มันก็คือการสื่อว่ารัฐบาลนั้นใช้เทคโนโลยีเพื่อควบคุมอารมณ์ของมนุษย์ หนังกำลังจะสื่อครับว่าทั้งข่าวปลอม การล้างสมองหมู่ การบิดเบือนข้อมูล การสร้างภาพศัตรูสมมุติ ล้วนเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่พอจะเปลี่ยนเด็กให้ฆ่าคนได้นะครับ ก็เหมือนกับพวกเด็กเขมรนั่นแหละที่ถูกล้างสมอง เรามาดูอย่างสุดท้ายครับ ความเป็นชนพื้นเมืองของครี ซึ่งก็คือตัวแทนของธรรมชาติที่ถูกกดทับนั่นเองครับ ตัวละครเวอิสเนี่ยก็ได้สืบเชื้อสายมาจากชนพื้นเมือง ก็เลยมีความสามารถคุยกับนกควบคุมโดรน ไม่ต้องใช้เวทมนต์แต่มันก็คือสัญลักษณ์ของการกลับคืนสู่ธรรมชาตินั่นเองฮะชนพื้นเมืองก็คือความบริสุทธิ์ความผูกพันกับแผ่นดินครับรีจัมก็คือความรุนแรงแบบอุตสาหกรรมเช่นทหารและก็เครื่องจักรหนังเรื่องนี้ครับทำให้ธรรมชาติชนะเครื่องจักรสงคราม เราไม่ต้องใช้ด้วยกำลังแต่ใช้ด้วยความเชื่อความเมตตาแล้วก็จิตวิญญาณนั่นเอง มันก็คือการทวงคืนโลกจากระบบที่ไร้หัวใจนั่นเองฮะทีนี้เราพูดถึงพล็อตหนังกันแล้วครับผมก็จะมาพูดถึงจุดที่มันไม่ make sense และก็ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือระบบรีจัมที่ดูจะยิ่งใหญ่ครับ แต่ว่าการทำงานเนี่ยโคตรไร้ประสิทธิภาพเลยฮะหนังบอกว่ารีจัมเป็นรัฐบาลเผด็จการชั้นสูงใช่ไหมใช้โดรนใช้กองทัพใช้การล้างสมอง แต่ครับพวกระบบพวกนี้ครับกลับโดนผู้หญิงคนเดียวครับอย่างนิสกานั้นยิงโดรนตกง่ายเกินไปครับส่วนระบบรักษาความปลอดภัยของสถาบันการทหารเนี่ยก็โดนแฮ็กแบบชิวๆเกิน เด็กหนีออกจากห้องเพราะล็อกกุญแจ เป็นเหมือนของเล่น ส่วนการรักษาความปลอดภัยระดับประเทศเนี่ยแต่ฟังดูแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนค่าย summer camp มากกว่า นี่มันไม่ได้สอดคล้องกับภาพที่รัฐบาลเผด็จการไฮเทคที่หนังพยายามจะสื่อเลยฮะ ในส่วนที่ 2 ครับ เด็กที่ถูกล้างสมอง 10 เดือน แต่ว่ากลับใจง่ายเกินไปเวสครับถูกล้างสมองฝึกทหารถูกทำให้เชื่อว่าแม่ของเธอนั้นทรยศ แต่พอแม่ของเธอโผล่มาครับเธอก็ดันร้องไห้แล้วก็กอดแม่ของเธอ ซึ่งไอการล้างสมอง 10 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ คือถ้าคุณจะล้างสมองจริงๆเนี่ยมันไม่ได้หายขนาดนั้นหรอกครับ ต้องมีความสับสนทรมานหรือว่า conflict ที่มากกว่านี้ฮะมันอารมณ์เหมือนหนังเนี่ยอยากจะรีบตัดจบทำให้ความลึกของจิตใจเด็กนั้นหายไปเลยครับ อย่างที่ 3 ครับ วีอิสควบคุมโดรนทางทหาร ในฉากนี้ครับเท่ากับแม่งไม่ make sense สุดๆ ในเรื่องเลยครับ และนี่ก็คือจุดที่แฟนหนังหลายคนอาจจะงงที่สุดครับ รวมถึงผมด้วย ถ้ามันเป็นพลังเหนือธรรมชาติเนี่ยหนังก็ไม่ได้ปูพื้นมาก่อนเลยนะ แล้วถ้ามันเป็นสัญลักษณ์เนี่ยมันกลับกระโดดไปใช้แบบจริง ๆ จังๆ เหมือน superpower ยังไงอย่างนั้นครับ แล้วโดรนของทหารที่ถูกควบคุมโดย AI เนี่ยแต่เด็กคนนั้นก็ใช้มือสั่งแล้วก็ทำให้มันหันปืนไปหาทหาร นั่นก็เลยกลับกลายเป็นครับว่าคนมีพลังวิเศษเฉยๆ ไม่ใช่หนังดราม่าสงครามในความเป็นจริง เหมือนในช่วงแรกสักเท่าไหร่ครับในจังหวะนี้ครับมันก็หลุดโทนของหนังทั้งเรื่องแบบชัดเจนเป็นอย่างมากโอเคครับมันก็มีหลายอย่างครับที่ผมไม่พูดถึงดีกว่าเอาเป็นว่ามันเยอะมากเลยฮะโอเคครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝากนิดนึงนะครับ หากใครที่สนใจอยากจะทำช่องสปอยหนังนะครับ วันนี้ผมมีคอร์สมาแนะนำนะครับ ซึ่งในคอร์สนี้นะครับจะเป็นคอร์สสอนสปอยหนังตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงจนจบเลยนะครับ แบบทุกขั้นตอนที่ช่อง MalagorMan ทำนั่นเองนะครับ หากใครสนใจก็สแกนไปที่ QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะฮะ